เรามาดูกระบวนการทาลิป10กระบวนท่ากันดีกว่าค่ะ <laughs> พูดเวอร์ไปอย่างนั้นแหละค่ะ แต่จริงๆก็ทาหลายขั้นตอนจริงๆ เริ่มต้นที่ทาลิปบำรุงนะคะ เสร็จแล้วก็ลงลิปสีออกส้มๆ เพราะชุดและเครื่องประดับของเจ้าสาววันนี้นะคะ จะออกโทนส้มๆพีชๆนะคะ แล้วก็ลงลิปตัวนี้ตามลงไปนะคะ สีจะออกเป็นนูดๆนะคะ เพื่อให้สีส้มของเรา drop ลง แล้วก็สีดูละมุนตุ้นขึ้นนั่นเองค่ะใช้แปรงนะคะ blend ขอบปากให้เบลอๆฟุ้งๆนะคะ ให้ปากตุยๆ เหมือนฉีดฟิลเลอร์มา2ซีซีนะคะ แล้วก็ตามด้วยลิปโทนแดงหน่อยนะคะ ด้านในปากนะคะ ให้เป็นไล่สี ombre นะคะ เป็นแบบว่าให้ปากแบบดูฉ่ำหน้าจุบขึ้นนะคะ เป็นไงคะเสร็จแล้วนี่เลยเจ้าสาวของเรางานเช้านะคะ สวยฉ่ำหวานมาก น้องหน้าสวยมากเลยนะคะใครเห็นด้วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ ใครชอบผลงานก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากจ้างพี่ขิมไปแต่งหน้านะคะ ก็ทักมาได้เลยนะคะ Kimmie Makeup ค่ะ